เด้พี่น้องเนี่ยนี่
นะ
โจร
ไอ้เล่นกับนายวะ
หลักของวัด เนี่ยปูใหญ่ นี่โจรบหมู่บ้าน
ซึ่งก็อารุณกับก๋วยเล้งกับบัวอิง ไว้เย้ากันปันปืน เพราะว่ามันเป็นคนชวนมาใช่ไหมเออซึ่งมันมันก้องส่วนร่วมกันซึ่งกับเบอร์มึงก็รู้อยู่ใช่ไหมบอย
รู้อยู่
แม่บอกให้มาเอา
เออ
แก
เราแม่มา
เออก็เมงมากันแต่เดียว
ใช่จ่ายมอ
มันว่าเมงจ่ายเมา
เอาไปได้กี่บาท เดี๋ยวไป
อืม
ขายกัน
พาไปก่อน
ไอ้รุ่นเข้าใจว่าที่บ้าน
ผมว่าใช้ที่บ้านในสวนยางไงแต่ผมด้วยของว่าผมไม่มาเอาหรอก
ซึ่งซึ่งซึ่งบวกแกว่ากี่น้อยแต่ว่ากี่บาท
มีจิ้มนุ้ย
ซึ่งกับบันนีก็ได้ ซึ่งตีหนูยังได้ไหมตียัน
ไม่เลย
ไม่ทั้งน้อยเลยใช่ไหม ซึ่งซึ่งตีบ้านนี้ไม่มีแต่จริงใช่ไหม
ไม่มีไม่มีเอาแค่สามหน่วย
ไม่ก็ว่าไม่ครบกันแต่เดียวให้นายไปก่อน
เออได้